The Tai Yuan Cultural Hall is a place that collects and showcases the cultural heritage of the Tai Yuan ethnic group, also known as Yonok people, in Thailand. Its purpose is to promote and preserve traditional culture. The hall displays ancient artifacts, tools, and folk art that reflect the daily life, traditions, and beliefs of the Tai Yuan people. Visitors can learn about the language, clothing, music, and unique traditional dances. The cultural hall also serves as a venue for cultural activities, such as art performances and festivals, to pass on and share knowledge of this culture with future generations. Additionally, it is an interesting cultural tourism site for those wanting to learn about the ethnic diversity in Thailand.
หอวัฒนธรรมไทยหยวน เป็นสถานที่รวบรวม และจัดแสดงมรดกทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยหยวน หรือที่เรียกอีกอย่างว่าชาวโยนกในประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิม หอวัฒนธรรมแห่งนี้จัดแสดงโบราณวัตถุ เครื่องมือ และศิลปะพื้นบ้านที่สะท้อนถึงชีวิตประจำวัน ประเพณี และความเชื่อของชาวไทยหยวน นักท่องเที่ยวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับภาษา การแต่งกายดนตรี และการเต้นรำแบบดั้งเดิมอันเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้หอวัฒนธรรมแห่งนี้ยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม เช่น การแสดงศิลปะ และเทศกาลต่างๆ เพื่อถ่ายทอด และแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนี้กับคนรุ่นหลัง นอกจากนี้หอวัฒนธรรมแห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชาติพันธุ์ในประเทศไทย